ประวัติศาสตร์นอกตำราวันนี้พามาที่นองชูเวนะครับเมืองเล็กๆที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของรัฐฉานของพม่าที่นี่ก็เหมือนประตูที่จะนำไปสู่จุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวครับ การเดินทางด้วยเรือไปตามลำน้ำเล็กๆเพียงครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะพบกับผืนน้ำที่กว้างใหญ่สุดสายตานี่คือทะเลสาบอินเลที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของพม่าครับ นอกจากภูมิประเทศและธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะครับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวพื้นเมืองอย่างชาวอินตาซึ่งมีความหมายว่าบุตรแห่งทะเลสาบก็เป็นเสน่ห์ที่น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวครับ พุทธศาสนาคือการสั่งสมของวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นของคนที่นี่นะครับโดยมีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจอยู่รอบๆทะเลสาบอินเล วัดพองดออูครับเป็นวัดที่สำคัญของชาวไตนะครับเพราะว่าเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป5องค์ที่เรียกว่าพระบัวเข็มครับ พระบัวเข็มนั้นถูกทองคำเปลวปิดทับซ้อนกันยาวนานนับร้อยปีนะครับทำให้พระบัวเข็มมีลักษณะเป็นก้อนกลมใหญ่จนเราไม่สามารถจะรู้ได้นะครับว่ารูปร่างเดิมที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร วันนี้มีผู้คนมากมายเลยครับในรัฐฉานต่างเดินทางมาที่ยองชเวนะครับเพราะว่าในช่วงก่อนออกพรรษาประมาณปลายเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมของทุกปีที่นี่จะมีประเพณีสำคัญเกิดขึ้นครับ นั่นก็คือการอัญเชิญพระบัวเข็มลงขบวนเรือแห่ไปประดิษฐานตามวัดหรือตามหมู่บ้านต่างๆรอบทะเลสาบครับเพื่อที่จะให้ประชาชนได้สักการะเป็นเวลาเกือบ20 วัน ซึ่งวันพรุ่งนี้ครับขบวนเรือแห่พระบัวเข็มก็จะมาถึงที่นี่และประดิษฐานไว้ให้ผู้คนได้กราบสักการะเป็นเวลา2 คืนครับ แต่เช้าตรู่นะครับเราออกเดินทางจากยองชูเวเพื่อมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านลินคินสถานที่ขบวนเรือแห่พระบัวเข็มจะเริ่มต้นขึ้นที่นั่นครับ บรรยากาศชาวบ้านสองฝั่งคลองต่างเตรียมแท่นบูชาเล็กๆเพื่อรอการผ่านมาของขบวนเรือในช่วงสายวันนี้ครับ ชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งก็เร่งเดินทางไปให้ทันร่วมขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะมีขึ้นครับ ภาพขบวนเรือที่เรียงต่อกันยาวนับกิโลเมตรนี้ก็เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านรอบๆทะเลสาบอินเลนะครับทุกหมู่บ้านนั้นพร้อมใจกันนำเรือและฝีพายมาทำหน้าที่ลากจูงเรือการเวกที่จะใช้ประดิษฐานพระบัวเข็มไปรอบๆทะเลสาบแบบนี้ทุกปีครับ ความศรัทธาที่มีต่อพระบัวเข็มเป็นสิ่งที่ปรากฏทั้งในวัฒนธรรมมอญพม่าไทยใหญ่หรือไตรวมทั้งดินแดนล้านนาทางภาคเหนือของเราด้วยนะครับ พระบัวเข็มนั้นเป็นพระขนาดเล็กมีใบบัวปรกเศียรฐานประดับด้วยกุ้งหอยปูปลา ลักษณะเด่นของพระบัวเข็มก็คือการฝังเข็มมนเอาไว้9แห่งครับกระจายอยู่ตามจุดต่างๆทั่วทั้งองค์พระ สำหรับดินแดนภาคกลางของไทยนะครับก็มีเรื่องเล่าว่าพระบัวเข็มนั้นเข้าสู่แผ่นดินสยามครั้งแรกโดยพระภิกษุชาวมอญรูปหนึ่งครับได้นำพระบัวเข็มมาถวายแด่ล้นเกล้ารัชกาลที่4ขณะที่ทรงผนวดเป็นพระภิกษุครับ รัชกาลที่4ยังเคยนำพระบัวเข็มเข้าเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบพิธีขอฝนหรือพระพิรุณศาสตร์ทำให้เชื่อว่าพระบัวเข็มนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ครับ จากการศึกษาของศาสตราจารย์ชองบัวเซริเย่นะครับซึ่งเป็นนักโบราณคดีคนสำคัญในช่วงทศวรรษที่ 50 ถึง 90 จากสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพาทิตพบว่าประเทศพม่าตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 10 ในยุคศรีเกษตรหรือพยูเป็นต้นมาชาวพยูและชาวมอญนิยมบูชาพระพุทธปฏิมารูปแบบหนึ่งที่เรียกกันว่าพระทักษิณสาขาครับ พระทักษิณสาขานั้นก็คือการผสมผสานระหว่างรูปลักษณ์ที่ประทับนั่งในปางมารวิชัยมือขวาวางพาดเข่ามือซ้ายวางบนตักและมักจะนั่งก้มหน้าครับ ในขณะที่ส่วนพระเศียรมีการทำรูปใบบัวปลกคล้ายกับหมวกซึ่งพบในรูปแบบประติมากรรมของท้าวกูเวนเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งของชาวทมิฬที่อินเดียใต้ในศิลปะอมราวดีในราวพุทธศตวรรษที่ 7 ครับ หมวกคล้ายใบบัวนี้เองครับยังพบในเครื่องประดับของคณะหรือคนแคระที่เป็นบริวารเฝ้าศาสนสถานในศิลปะลังกายุคอนุราธปุระราวพุทธศตวรรษที่ 7 เป็นต้นมาครับ พระทักษิณสาขายังสอดคล้องกับเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ปัทมปานิพระโพธิสัตว์ผู้ถือดอกบัวในฝ่ายมหายานเพียงแต่ว่าพระโพธิสัตว์องค์นี้ไม่มีใบบัวปรกเศียรครับ ศาสตราจารย์ชองบุสริเย่เชื่อว่าพระทักษิณสาขาแท้จริงแล้วก็คือพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งที่ชาวมอญได้พัฒนามาจากเทพพื้นเมืองในฝ่ายอินเดียใต้แล้วก็ลังกาโดยผสมผสานเข้ากับพระพุทธรูปปางมารวิชัยของพระพุทธเจ้าแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่าพระทักษิณสาขา ตั้งแต่ครั้งโบราณนะครับพระทักษิณสาขาจะสร้างจากกิ่งโพซึ่งหักลงมาจากต้นโพที่ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า100ปีครับ เมื่อไม้แห้งสนิทดีแล้วจึงนำมาแกะสลักทาด้วยยางรักหุ้มทองให้เป็นองค์พระขนาดเล็กที่สามารถพกติดตัวได้และนี่จึงเป็นที่มาของชื่อพระทักษิณสาขาซึ่งหมายถึงทิศใต้และต่อมาก็ได้กลายเป็นพระบัวเข็มนั่นเองครับ ขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ของชาวไตแห่งรัฐฉานก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งไม่น้อยนะครับในศรัทธาที่พวกเขามีต่อพระบัวเข็ม ขบวนเรือค่อยๆเคลื่อนไปตามสายน้ำอันสงบนิ่งของทะเลสาบอินเลพร้อมด้วยเรือของผู้ศรัทธาติดตามอีกหลายร้อยลำครับ สองฟากฝั่งที่ขบวนเรือแล่นผ่านไปก็จะเต็มไปด้วยผู้คนที่มารอสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาให้ความเคารพนะครับ ตอนนี้พระบัวเข็มมาถึงยองชเวแล้วผู้คนจำนวนมากต่างช่วยกันดึงเชือกลากจูงรถที่ประดิษฐานพระบัวเข็มแห่ไปรอบๆเมืองเพื่อให้ผู้คนได้กราบสักการะครับ พระบัวเข็มที่อัญเชิญไปรอบๆทะเลสาบอินเลจะมีทั้งหมด4องค์จาก5องค์นะครับนั่นก็เพราะมีเรื่องเล่าขานกันว่าในอดีตเคยเกิดอุบัติเหตุเรือล่มระหว่างการอัญเชิญพระบัวเข็มไปรอบๆทะเลสาบ ชาวบ้านช่วยกันงมพระบัวเข็มขึ้นมาได้แค่4องค์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าความน่าอัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อพระบัวเข็มองค์ที่สูญหายไปในทะเลสาบได้กลับคืนมาสู่ที่ประดิษฐานได้อย่างน่าประหลาดใจครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับในประเพณีการแห่พระบัวเข็มก็จะมีพระแค่4องค์ส่วนอีก1องค์ก็จะประดิษฐานอยู่ที่วัดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ พระบัวเข็มทั้ง4องค์จะประดิษฐานที่วิหารแห่งเมืองยองชเวเป็นเวลา2คืนนะครับจากนั้นก็จะถูกอัญเชิญไปยังเมืองต่างๆรอบทะเลสาบตามประเพณีที่สืบต่อกันมา จากรากฐานคติพุทธเถรวาทนิกายโสรวาสติวาทินนะครับที่รับอิทธิพลจากมหายานก็ก่อให้เกิดพระบัวเข็มขึ้นในวัฒนธรรมมอญและพยูในพม่านะครับจากนั้นก็ส่งต่อไปยังยุคพุกามก่อนที่จะแผ่อิทธิพลมาถึงกลุ่มชาติพันธุ์ไตและก็เข้าสู่ล้านนาจนในที่สุดก็เข้าสู่ดินแดนสยามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เรื่องราวของพระบัวเข็มจึงเป็นอีกภาพสะท้อนหนึ่งนะครับของสายใยทางวัฒนธรรมในกลุ่มผู้คนต่างชาติพันธุ์ที่มีการถ่ายทอดกันไปมาในดินแดนแห่งนี้มาเนิ่นนานหลายร้อยปีแล้วนั่นเองครับ